พลังชีวิตน่ะ มันไร้ค่าซะเหลือเกิน ก็ขอกราบสวัสดีคนไทยทั้งประเทศกันอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เรามาอยู่กับการ เล่าประวัติตัวละครของเจ้าเพนแซนซึ่งมีชื่อที่แบบ ค่อนข้างจะ special หน่อยนะเนื่องจากชื่อแบบยาวมากนะผมขอเรียกเพนแซนนั่นแหละ เนื่องจากมันมีชื่อจริงกับชื่อย่อนะซึ่งผมขอเรียกว่าเพนนะ ซึ่งเจ้าตัวละครตัวเนี้ยข้อมูลและประวัติค่อนข้างจะแปลกประหลาดหน่อยนะ เนื่องจากเขานั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะชอบแบบ เรียกว่าไงเดียตัวละครที่เกิดมาจากการสร้างชีวิตของอิงแซนนะซึ่ง อิงแซนเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นผู้สร้างใช่ไหมแต่ว่าเขานั้นไม่สามารถสร้างชีวิตได้นะ ซึ่ง ถ้าท่านอาจจะสงสัยว่าแล้ว PJ หรือ Pepper James Sand มันเกิดมาจากไหน มันเกิดมาจากเศษเสี้ยวพลังของ อิงแซนกับเออร์เลอร์แซนนะซึ่ง สำหรับเจ้าเพนแซนเนี่ยความจริงมันเป็นตัวละครที่ถูก อิงเนี่ยสร้างขึ้นมาเนื่องจากอิงนั้นนะอยากลองสร้างพลังชีวิตขึ้นมาสักครั้ง แต่การสร้างของเขาอะ เรียกว่าดีส่งผลกระทบต่อ แบบกฎเกณฑ์ของเขาที่ว่าแบบเรียกว่าเดี๋ยว อิงแซนนั้นไม่สามารถสร้างสิ่งมีชีวิตได้แต่เขานั้นดันไปสร้างชีวิตขึ้นมาได้นะ เหมือนแบบไปทำลายกฎของตัวเองอะที่แบบตัวเองนั้นไม่สามารถสร้างชีวิตได้แต่ดันไปทำการสร้างพลังชีวิตขึ้นมานะซึ่ง การที่อิงแซนนั้นสร้างชีวิตนั้นขึ้นมา แบบเรียกว่าไงเดียตัวละครตัวเนี้ยก็ต้องถูกแบบ อิงอ่ะสั่งสอนมานะซึ่ง เจ้าไปเรียกว่าเดี๋ยวเจ้า เพนแซนเนี่ยมองว่า อิงอ่ะเป็นเหมือนพ่อของเขานะแต่ว่าอิงนั้นไม่เคยคิดจะมองเขาเป็นเหมือนพ่อเขามองอิงอ่ะมองแบบเรียกว่าดี เพนแซนเป็นเหมือนแบบไอ้เครื่องมือนะซึ่งเขานั้น สอนเพียงแค่ว่าต้องการให้เพนอ่ะเป็นแบบ เครื่องมือที่ใช้ในการช่วยเหลือซ่อมแซมโลกและก็จักรวาลนะซึ่ง แบบ เรียกว่าเดี๋ยวคนแต่งเขาบอกว่าเจ้าเพนแซนเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับประวัติของอัลตรอนที่แบบถ้าท่านเคยดูหนังมาเวลคืออัลตรอนไม่ต้องการมาแค้นทีมอเวนเจอร์ใช่ไหมแต่อัลตรอนใน comic มาเวลอ่ะคือแฮงค์พิมเป็นคนสร้างแล้วอัลตรอนแม่งมองแฮงค์พิมอ่ะเป็นเหมือนพ่อของมันนะซึ่งต้องไปอ่านประวัติของอัลตรอนเองนะผมเล่ามาเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เนื่องจากถ้าเล่าประวัติอัลตรอนที่คือยาวอ่ะ แน่นอนอิงแซนนี่คือแบบต้องการสร้างเจ้าเนี่ยเพนแซนมาเป็นเหมือนเครื่องมือในการช่วยเหลือ จักรวาลแล้วก็ ช่วยสร้างจักรวาลนะครับผมซึ่ง หลังจากนี้ก็เป็นการอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลและพลังของเขานะ ซึ่ง อย่างแรกขอพูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลักษณะของเจ้า Paint Sans ก่อน ค่อนข้างจะแตกต่างกับ Ink Sans นะ แต่ว่าก็มีความเหมือนอยู่ นะ ถึงแม้ว่าจะเน้นไปทางด้านแบบโครงกระดูกเขานั้นมีความเหมือนกับ Error Sans ที่เป็นแบบสีดำแล้วก็มี หมึกสีเขียวนะ ซึ่ง พูดตามตรงนะที่เจ้าหมอเนี่ยมีกระดูกเป็นสีดำเพราะว่า มันแบบเกิดมาจากหมึกนะทำให้โครงกระดูกของเขานั้นเป็นสีดำนั่นเอง แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเหมือนแบบเจ้าหมอเนี่ยมีความแค้นกับอิงแซนแล้วก็ต้องการล้างแค้นกับอิงเนี่ย คือมันต้องการล้างแค้นอิงแซนที่แบบเป็นคนสร้างมันขึ้นมาแล้วแบบใช้มันในทางที่ผิดอะ คือแบบไม่ยอมรับให้ เรียกว่าดิ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบไอ้อิงแม่งเรียกว่าดิเป็นพ่อที่ไม่ดีไงไม่รู้ไง แม่งไปรักลูกหลายคน เห็นบอกว่าอิงแซนแม่งรักเปเปอร์เจมมากกว่านะหรือแม้แต่ไพเรสแซนเองก็เป็นความจริงไพเรสแซนเนี่ยเกิดมาจากพลังของอิงนะแต่ อิงแซนนี่ไม่ค่อยสนใจไพเรสแซนเท่าไหร่นะ รวมถึงเพนแซนที่ถูกเขาสร้างขึ้นมาเองก็อิงนี่คือแบบ เป็นด้านมืดของอิงแซนคือเป็นแบบว่าไงอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบแบบ ไม่ค่อยชอบดูแลไอ้สิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเท่าไหร่นะฮะ ดูจากลักษณะแล้วอิงแม่งความจริงมันก็มีด้านมืดในใจของมันเหมือนกันนะเนี่ย ช่างมันนะ เรามาอธิบายพลังของเจ้าหมอนี่กันเลยเนื่องจากผมนั้นต้องเล่าลักษณะนิสัยก่อนก็เลย ลืมบทของตัวเองที่ต้องทำ โอเคเล่าต่อพลังของ อะไรวะไอ้เพนแซนเนี่ย มีพลังในการควบคุมหมึกแล้วก็สามารถเปลี่ยนของแข็งกลายเป็นของเหลวดังใจนึกนะแล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวเองเนี่ยกลายเป็นหมึกและเพื่อหลบหนีได้อย่างรวดเร็วนะ ซึ่งเขานั้นเมื่อเขานั้นนะโดนแกสเตอร์บัสเตอร์โจมตีเข้าอ่ะมันสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นหมึกแล้วก็แบบ เรียกว่าดีทำตัวเองเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนของเหลวอ่ะที่แบบถูกอะไรยิงผ่านเข้ามาก็ของเหลวก็เป็นรูแล้วก็รวมกลับมาใหม่ได้นะนี่คือความพิเศษของเพนแซน พลังต่อมาสามารถปรับความสูงและขนาดของร่างกายตัวเองได้ซึ่ง เหมือนยางยืดว่ะ แม่งก็นะตามนั้นนะคล้ายๆลูฟี่ไงไม่รู้ แล้วก็ พลังหมึกสีเขียวของเขาเองก็สามารถสร้างสิ่งของต่างๆขึ้นมาได้นะ แล้วก็อาวุธที่เขาใช้เป็นหลักก็นั่นแหละแปรงหมึกแปรงสีนั่นแหละช่างมันนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือพลังที่เขาใช้ สามารถลบล้างชีวิตหรือสร้างชีวิตก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเจ้าหมอเนี่ยต้องการที่จะลบล้างชีวิตนะจึง คนแต่งก็เลยเลือกจะเน้นไปทางด้านพลังของการลบล้างชีวิตนะ ซึ่งเจ้าหมอเนี่ยอาจจะสามารถลบแซนออกจาก แต่ละจักรวาลได้เลยนะเหมือนแบบเจ้าหมอเนี่ยสามารถลบแบบเรียกว่าดี ถ้าเกิดเจ้าหมอเนี่ยสู้กับเฟลแซนนะเจ้าหมอเนี่ยสามารถลบชีวิตของเฟลออกไปได้ ด้วยพลังที่ว่าเจ้า อะไรนะเพนแซนเนี่ยต้องการล้างแค้นอิงต้องการล้างแค้นอิงแซนที่แบบ สร้างมันขึ้นมาไงแล้วคือแบบ มีความแค้นกับอิงเป็นหลักนะก็เลยแบบวางแผนที่จะฆ่ามันล้างแค้นอิง ซึ่งไอ้ความพิเศษของเจ้ามันเนี่ยคือการลบล้างชีวิตก็ ค่อนข้างที่จะดูแข็งแกร่งอยู่นะสำหรับการลบล้างพลังชีวิตนะซึ่งถึงแม้ว่าจะลบล้างพลังชีวิตของจักรวาลออกไปก็เหอะแต่ว่ามันก็ต้องจักรวาลนั้นก็ต้องกลับมามีตัวตนอีกครั้งนะ เนื่องจากในจักรวาล Undertale อ่ะเมื่อมีจักรวาลไหนถูกทำลายมันก็จะแตกแขนงออกมาอีกครั้ง แตกแขนงออกมาเป็นสองส่วนนะคือ อันนึงเป็นจักรวาลหลักอีกอันนึงก็จะเป็นจักรวาลแยกออกมาอีกทีหนึ่งคือถ้าเกิดมีใครทำลายไปแล้วก็จะเป็นการสร้างมันขึ้นมาใหม่นะ นึกถึงตอนที่อิงแซนแม่งไปบอกเออร์แซนว่าการที่เออร์แซนทำลายโลก ของ Underfell ไปหนึ่งครั้ง แล้วแบบทำไมโลกของ Underfell ถึงได้ยังอยู่ก็เพราะว่าเออร์แซนนั้นทำลายไปแล้วแล้วแม่งมัน แบบเรียกว่าเดี๋ยวจักรวาลนั้นนะไม่ยอมหายไปได้กลายเป็นการแตกแขนงและสร้างออกมาเป็นสองจักรวาลนี่แหละ นะ ก็เนี่ยก็แง่อยู่แล้วล่ะคนแต่งเขาคงไม่อยากให้จักรวาลของตัวเองอ่ะหายไปอยู่แล้วล่ะ เล่าต่อพลังต่อไปก็คือ เอาจริงดิ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่มันทำนะ เรียกว่าดี เขานั้นสามารถทำลายแบบประตูมิติแห่งความเป็นจริงได้ก็คือ ทำลายประตูกั้นระหว่างผู้อ่านกับตัวละครนะคือเจ้าหมอเนี่ยสามารถคุยกับคนแต่งของ สามารถคุยกับคนแต่งหรือแม้แต่คนอ่าน comic ได้นะ ก็เป็นพลังที่คล้ายๆกับพลังของจีอิงนะจีอิงนั้นสามารถคุยกับผู้สร้างที่เป็นคนแต่ง เรื่องแบบแต่งจักรวาลขึ้นมานะแล้วจีอิงเนี่ยสามารถ summon ตัวละครที่ผู้สร้างนั้นแต่งขึ้นมาได้นะ ตามนั้นนะซึ่งการที่จีอิงคุยกับผู้สร้างได้เหมือนเป็นแบบตัวละครที่มีพลังทำลายกำแพงที่เท่าไหร่ไม่รู้ลืม <laughs> ต้องไปอ่านเดดพูลมา แม่งคุยกับคนอ่านคุยกับคนดูได้ด้วยนะเจ้าเนี่ยก็สามารถคุยกับคนอ่านและคนดูได้นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขานั้นนะมีแบบ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะสามารถสร้างพลังที่รุนแรงมาจากการ อะไรวะวาดของเขานะซึ่งพลังที่รุนแรงเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบการใช้พลัง ไอ้รถเชี่ยเหมือนแบบการสร้างอะไร Caster Buster ออกมานะซึ่ง หมึกของเจ้าหมอเนี่ยก็สร้างรายได้อยู่แล้วสร้างอะไรก็ได้นั่นแหละแต่ก็มีโอกาสที่ว่า หมึกของเจ้าหมอเนี่ยสามารถสร้างแบบ Gaster Blaster ได้มากมายนะ ก็สามารถไปก๊อปพลังของคนอื่นมาใช้ก็ได้ นะ แต่มีปัญหาคือเจ้าหมอเนี่ยเกลียดอากาศหนาวนะ แซนคนนี้นั้นเป็นแซนที่เกลียดอากาศหนาวคือเป็นแซนแม่งไม่รู้ทำไมไม่เกลียดอากาศหนาวนะไม่เข้าใจ แล้วมีเรื่องอะไรอีกแก้ว <laughs> เคยช่างมันนะ ไอ้น้องคนตีน ช่างมันเถอะ มาต่อกับเรื่อง สำหรับเจ้าเพนแซนนะในตอนนี้ก็ไปโผล่ ไปปรากฏตัวในหลายๆจักรวาลนะซึ่งก็ ให้ยกตัวอย่างจักรวาลที่มันไปปรากฏตัวนะก็ขอทำการเปิดหนังสือเวทมนต์แห่ง AU เพื่อ ที่ดูว่ามันทำอะไรได้มั่งและก็อยู่ ไปปะทะกับใครมาแล้วนะฮะ อย่างที่หนึ่งเขานั้นเคยเผชิญหน้ากับอิงแซนมาครั้งหนึ่งแต่ ก็ต้องแพ้กลับไปนะ มันไม่ได้พอจริงเจ้าหมอเนี่ยแพ้อิงแซนรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหม แม่งมีเออร์เลอร์แซนอยู่ในกลุ่มนั้นนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อะไรวะเจ้าเนี่ยเพนแซนเนี่ยเคยคิดที่จะเข้าไปทำแบบ คิดที่จะไปโจมตีพวกเพื่อนๆที่เป็นแบบคนสำคัญของอิงแซนนะอย่าง แบบ เจ้าหมอเนี่ยเคยคิดที่จะไปจัดการเจ้าบลูเบอร์รี่แซนกับดีมแซนที่เป็นแบบเพื่อนของอิงแซนหรือแม้แต่เออร์เลอร์เจ้าหมอเนี่ยก็คิดที่จะไปฆ่าทิ้งนะแต่อิงก็มักจะไปขัดขวางการ ฆ่าของเจ้าหมอนี่อยู่เสมอนะฮะหรือแม้ว่าจะดูเป็นตัวละครที่ดูไม่มีพิษมีภัยแต่ความจริงแม่งช่างโหดร้ายนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เจ้าเพนแซนเนี่ยเคยเผชิญหน้ากับ พวก เคยไปเผชิญหน้ากับพวกแซนหลายๆตัวมาแล้วอ่ะอย่างคอสแซนนี่ ก็เคยไปคุยกันมาแล้วนะ เห็นบอกว่าเจ้า เนี่ยเคยแบบไปบอกคอสแซนว่าถ้าเกิดฉันช่วยซ่อมจักรวาลของนายให้นายต้องมาเป็นพวกของฉันเพื่อพานายไปจัดการอิง เหมือนแบบ มีข้อแลกเปลี่ยนไงมันจะช่วยซ่อมจักรวาลให้คอสแซนแล้วแบบ ต้องการให้คอสไปช่วยจัดการอิงนะเหมือนแบบต้องการพรรคพวกไปจัดการนะซึ่งกลายเป็นว่าคอสแซนเนี่ยรู้สึกว่าจะปฏิเสธนะมันบอกว่า โลกของฉันน่ะฉันจะซ่อมมันด้วยมือของฉันเองฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือจากคนนอกหรอกนะ ประมาณนี้นะแล้วก็ เจ้าหมอเนี่ยเคยไปปะทะกับเจ้าอบิสแซนนะซึ่ง มันเคยมีอยู่ comic ของอบิสแซนอยู่นะที่มันปะทะกับเจ้าเพนแซนเนี่ย คือเหมือนแบบมันไปปะทะกันเรื่องที่ว่าเจ้าหมอเนี่ยต้องการหนังสือที่มีข้อมูลของทุกจักรวาลนะซึ่งหนังสือที่มีข้อมูลของทุกจักรวาลเนี่ยคอสแซนเองก็ต้องการเหมือนกันนะแต่ว่า สุดท้ายก็เหมือนแบบ เรียกว่าดี ก็ไปขโมยมาไม่ได้นะคือเหมือนแบบไปขโมยไม่สำเร็จอ่ะ เพราะว่าอาบิสแซนเองก็นะถึงแม้ว่าจะสู้กับอาบิสแซนได้ก็เถอะแต่ อาบิสนี่รู้สึกว่าจะเน้นการโกยเป็นหลักนะคือแบบ รู้ว่าถ้าเกิดเจอผู้ที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองนั้นต้องหาวิธีหลบหนีนะก็แน่นอนมันหลบหนีและปกป้องหนังสือที่มีข้อมูลของทุกจักรวาลไว้ได้นะ แล้วก็ทำให้เจ้าเพนแซนเนี่ยหัวเสียอีกรอบหนึ่ง และจักรวาลที่เพนนั้นไปปรากฏตัวอีกโลกหนึ่งก็คือ นึกไม่ออกว่ะอ๋อนึกออกแล้ว รู้สึกว่าเจ้าหมอเนี่ยก็เคยแบบบุกไปหลายๆโลกอะแต่ว่ามันไม่มีใครพูดถึงมันนะเนื่องจากไทม์ไลน์ที่เจ้าเพนแซนมันไปบุกมาเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นแบบ ไทม์ไลน์แยกนะผมก็ไม่มั่นใจสำหรับเจ้าเพนเนี่ยมันบุกไปกี่โลกนะแล้วก็มันเคยบุกไปโลกที่ผมไม่คิดว่าจะมีด้วยนะ เจโรเออร์เลอร์แซนตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เหมือนเออร์เลอร์แซนในฉบับจีโนนะซึ่ง รู้สึกว่าเจ้าหมอเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ทำให้เจ้าเพนแซนนั้นงงนะ มันมองเจ้าเนี่ย G Y G Y R O J อะไรนะ J เกโล ช่างแม่งผมขอเรียกว่า จีโนเออร์เลอร์แซนแล้วกันนะเนื่องจากลักษณะเหมือนจีโนแซนและเป็นเออร์เลอร์แซนนะ ซึ่งรู้สึกว่าการที่เพนแซนเนี่ยไปเจอเจ้า หมอเนี่ยก็น่าจะแบบมันไม่รู้ว่ามันเจ้าหมอเนี่ยคือใครนะก็ นะ น่าจะแบบไปแค่ทักทายแล้วก็ถอยทับนะไม่รู้จักไงแล้วก็ ไอสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ ไอที่เจ้าหมอเนี่ยอะไรนะ เพนแซนนั้นนะเคยไปเจอกับไอ้กลุ่มของจีอิงแล้วก็จีเอเลอร์นะซึ่งการที่เจ้าเพนแซนไปเจอจีอิงนี่รู้สึกว่า แน่นอนฮะมันต้องการล้างแค้นอิงแซนแต่ว่า ดันไม่รู้ว่ามันทำตัวไม่ถูกเหมือนแบบ รู้สึกเหมือนมันจะไม่รู้จักเจ้าอิงแซนในฉบับจีอิงนะก็เลยแบบ what happened เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เหมือนแบบมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะสำหรับสิ่งที่ มันได้เจอก็คือมันงงว่านี่มันอิงแซนตัวจริงหรือมันดูไม่เหมือนอิงเลยนะฮะ ก็มีโอกาสที่ว่าเจ้าหมอเนี่ยอาจจะได้คุยกับอิงจีอิงนะเรื่องเกี่ยวกับการที่ว่าการทำลายกำแพงที่ กำแพงที่กั้นระหว่างโลกความเป็นจริงกับโลก comic นะ ซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่เจ้าหมอเนี่ยอาจจะได้คุยกับผู้แต่งนะซึ่งจีอิงก็คุยกับผู้แต่งอยู่แล้วเจ้าหมอนี่ก็มีพลังในการทำลายประตูมิติที่สามารถคุยกับเจ้าพวกคนอ่านได้เหมือนกันนะ แล้วก็ความเกรียนอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเกรียนโดยการ เคยแอบวาร์ปประตูมิติแล้วแอบไปเขียนหน้าอิงแซนซึ่งในรูปนี้นะอาจจะมองไม่ชัดกันหน่อยแต่มันคือการที่เจ้า paint sans เนี่ยไปเขียนหน้าอีอิง ก็มันก็ยังมีอีกหลายกระทงที่ทุกท่านนะต้อง ดูเอาไว้ว่าเจ้าหมอเนี่ยแม่งแบบเรียกว่าดี มีหลายอย่างที่มันไปทำมานะ ซึ่งการที่มันได้คุยกับคนดูก็เหมือนแบบเป็นการทำลาย กำแพงที่ การระหว่างโลกความเป็นจริงกับโลก comic นะซึ่งคนแต่งที่แต่งตัวละครที่มีพลังระดับเนี้ย ก็ถือว่าโอเคแม่งเหมือนมันแต่งตัวละครที่มันเหมือนเดดพูลนะ รู้สึกว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อะไรวะ ไอ้ paint sans เนี่ยเคยไปเจอกับไอ้ตัวละครที่เหมือนแบบจะเป็นคนบ้าแห่งจักรวาลนะ คนบ้าแห่ง AU ก็คืออาไซลัมแซนซึ่งการที่ paint sans นั้นไปเจอกับอาไซลัมนี่ก็รู้สึกว่า พอเข้าใจนะเหมือนเจ้าหมอเนี่ยคุยกับคนบ้าได้แบบง่าย ดูเรื่อง นะ ก็โอเคนะซึ่งการที่มันไปเจอกับอาไซลัมนี่ก็เห็นบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะเพราะว่าการที่อาไซลัมแซนเนี่ยนานๆทีจะมีเพื่อนมาหาเพื่อนต่างจักรวาลมาเยี่ยมเยียนนะเนื่องจาก อาไซลัมเนี่ยถูกขังไว้ในห้องขังนะแต่ แบบ อยู่ในห้องขังที่แบบโคตรไม่มีอะไรเลยนะแต่ก็นะ ในห้องขังเนี่ยก็มักจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นก็คือการที่มีคนต่างจักรวาลบุกเข้ามานะ เอาว่าเรื่องข้อมูลของอาไซลัมแซนเนี่ยพอจริงมันยังมีเจาะลึกอีกมากมายถ้าใครอยากให้ผมเจาะลึกจักรวาลไหนบอกมาได้ฮะ แล้วก็เล่าต่อเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับจักรวาลนี้นะ เรื่องส่วนใหญ่สิ่งที่เพนแซนมักจะทำคือการไปแกล้งเออร์แซนเหมือนกันนะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเออร์แซนเองก็มักจะมีปัญหากับเพนแซนตรงที่ว่า เรียกว่าดีมันมีลักษณะเหมือนกับอิงแซนแต่ มันดันมีนิสัยเหมือนกับเออร์แซนคือต้องการทำลายชีวิตนะ ซึ่งงานส่วนใหญ่ของเจ้าหมอเนี่ยรู้สึกว่าชอบบุกไปแกล้งและทำลายจักรวาลนะแต่ ไม่รู้เหมือนกันทำไมเจ้าหมอนี่แบบไม่ค่อยที่จะทำลายโลกสักเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นคนที่สามารถลบล้างชีวิตได้แต่ มันก็ไม่ยอมทำสักทีจนกระทั่งมันได้ไปโผล่ไปเจอโล่ของ ริปเปอร์แซนนะจากริปเปอร์เทลซึ่ง ผู้มอบความตายเจอกับผู้สามารถลบล้างความตายได้ก็ สองคนนี้ก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องพลังความตายกันนะก็ไม่มีอะไรมากสำหรับสิ่งที่ ผู้มอบความตายนั้นได้เจอกันก็ไม่มีอะไรแปลกนะฮะ ผมก็หวังอยู่อย่างหนึ่งนะระหว่างยมทูตจาก Ripper Tail ปะทะ ผู้ลบล้าง ชีวิตจาก อะไร Paint Tail ไม่มันไม่มี Paint Tail ดิมันผู้ลบล้างชีวิตอย่าง Paint Sans นะ ก็นะ ยังไงก็ขอจบการเจาะลึกแล้วก็ เล่าประวัติของเจ้า Paint Sans นะ ซึ่งถ้าเรียบเรียงไทม์ไลน์ของเจ้า Paint Sans เนี่ยก็เจาะลึกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไทม์ไลน์ช่วงเวลาคือกำเนิดของเจ้า Paint Sans เกิดมาจากช่วงเวลาที่ Ink Sans นั้นยังสู้กับ Error Sans อยู่นะซึ่ง ระหว่างที่อิงนั้นสู้กับเออร์เลอร์เนี่ยก็ จะมีการที่ว่าอิงนั้นต้องการผู้ช่วยในการซ่อมจักรวาลนะซึ่ง แบบว่าไงดี ทุกครั้งที่อิงแซนสู้กับเออร์แซนก็มักจะมีแบบเศษเสี้ยวพลังรวมเป็นหนึ่งและเกิดเป็นแบบชีวิตใหม่นะอย่างเปเปอร์เจมแซนนะ บางครั้งก็จะเห็นแบบอิงแซนเนี่ยพาดีมแซนมาช่วยเหลือนะซึ่งการที่พลังของดีมมารวมกับอิงก็กลายเป็นพลังของไพเรตแซนนะซึ่ง แต่ละคนเนี่ยก็จะเกิดมาจากพลังและเศษเสี้ยวพลังใช่ไหมฮะ แต่มีครั้งหนึ่งที่แบบอิงนั้นอ่ะเหมือนแบบต้องการคนที่แข็งแกร่งพอที่จะ แบบเรียกว่าอะไรแข็งแกร่งพอที่จะสู้กับเออร์เลอร์ได้อะเหมือนแบบ เปเปอร์เจมแซนเนี่ยเหมือนแบบไม่กล้าที่จะสู้กับเออร์เลอร์แซนเพราะว่าเปเปอร์เจมเนี่ยมองเออร์เลอร์แซนเป็นเหมือนพ่อของ เขานะแต่ว่าเจ้า อิงเนี่ยเหมือนแบบ ต้องหาทุกอย่างมาใช้ในการจัดการเออร์เลอร์นะแต่ว่า เหมือนแบบ มันรู้ว่าไพเรตหรือแม้แต่ ไอเนี่ยอะไรวะ ไอ้เจ้าเปเปอร์เจมเนี่ยไม่สามารถสู้กับเออร์เลอร์ได้แน่นอนก็เหมือนแบบสร้างเจ้าเนี่ย เพนแซนมาสู้นะแต่ว่าการที่เขานั้นสร้างเพนแซนขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่า จะมีปัญหาอยู่แค่ว่าเพนแซนเนี่ย แบบเรียกว่าดีถูกอิงนั้นนะสอนให้เป็นแบบเป็นคนที่ เรียกว่าดีถูกเลี้ยงดูมาเหมือนเป็นเครื่องมืออ่ะ พองี้แหละทำให้เจ้าหมอเนี่ยต้องการที่จะทำลายพลังชีวิต ต้องการที่จะทำลายชีวิตนะ ซึ่งพลังการลบล้างชีวิตนี้ก็รู้สึกว่า เหมือนแบบเจ้าอิงแซนเนี่ยจะเอาพลังส่วนหนึ่งของเออร์แซนมาใส่ไว้ในร่างทำให้แบบ อาจจะเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งนะที่ได้ทำให้แบบเห็นว่าเจ้าเนี่ย อะไรวะเพนแซนเนี่ยถึงแบบมีกระดูกสีดำก็อาจจะเป็นเพราะอิงเนี่ยเอาพลังของเออร์เลอร์มาใส่ก็เป็นได้นะ เพราะว่าประวัติของเจ้าหมอเนี่ยคนแต่งเขาบอกว่าแต่งเหมือนเอาตอนนะเอาตอนที่แบบแค้นผู้คนที่สร้างมันขึ้นมาผมก็คิดว่า ต้องหาข้อมูลและเหตุผล ของการที่ว่าทำไมเจ้าเนี่ยเพนแซนถึงแค้นอิงนะผมก็ต้องหาข้อมูลมาประมาณนี้นะ สำหรับเจ้าหมอเนี่ยก็ เรียกว่าไงดี จุดแตกหักของอิงกับเจ้าเพนแซนนี่ก็คือ แบบเรียกว่าดี เหตุผลที่ทำให้อิงแซนกับเพนแซนนั้น เรียกว่าแยกทางกันก็คือเหตุการณ์ที่อิงนั้นนะไปซ่อมโลกของจากซ่อมแบบซ่อมโลกหรือจักรวาลใดจักรวาลหนึ่งนะหรือแบบซ่อม AU นั่นเอง แต่ว่าแบบตอนนั้นอ่ะเพนแซนคือแบบต้องการล้างแค้นอิงไงคือแบบใช้พลังตัวเองไปทำลายโลกที่อิงนั้นนะซ่อมแซมอยู่อ่ะก็เหมือนแบบทำให้อิงนี่คือ เดือดอ่ะแล้วก็ไล่เพนแซนออกไปนะ ซึ่งการที่เขาไล่เพนแซนออกไปนั้นทำให้เพนนั้นนะฮะรู้สึกเหมือนแบบได้รับอิสรภาพก็แน่นอนกูไม่สนใจมึงอีกต่อไปละแล้วก็หนีกันไปนะ แยกทางกันไป ก็จบกันแล้วนะฮะสำหรับข้อมูลของเพนแซนเท่าที่ผมไปลองอ่านมานะ ซึ่งไอ้ที่ผมพูดถึงทฤษฎีของ ไม่ใช่ไอ้ที่ผมพูดถึงการที่ อะไรนะเพนแซนนั้นนะฮะแยกทางกับอิงแซนเป็นเพราะอะไรนี้นะ ผมอ่านมาจากข้อมูลที่มันเขียนเอาไว้อะคือแบบ เรียกว่าอ่านมาจากจุดที่ทำให้แบบอิงแซนนั้นมักจะหงุดหงิดกับไอเนี่ยเพนแซนนะฮะ ที่อิงแซนนั้นหงุดหงิดกับเพนแซนก็อาจจะเป็นเพราะเหตุผลนี้แหละนะ ยังไงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะเนื่องจากตอนนี้ ก็ หมดทุกเรื่อง หมดแก๊กแล้วเนี่ยสำหรับข้อมูลที่ผมอ่านมานะ ยังไงก็ตามถ้าเกิด อยากให้ใครนะ ถ้าเกิดอยากให้ผมเล่าประวัติตัวละครตัวไหนก็ส่งมาได้นะก็จะหามาและเจาะลึกแบบ โคตรเต็มที่เลยนะซึ่งก็ค้นมาแบบเต็มที่แล้วนะสำหรับเจ้า เพนแซนนะ จากรูปจาก comic จาก fan art จากข้อมูลทั้งหมดที่แม่งดังจนสามารถเอามาทำเป็นเนื้อเรื่องได้นะ โอเค ก็หมดกันไปแล้วนะสำหรับเจ้าเพนแซน เจ้าตัวละครที่ค่อนข้างที่ จะเรียกเป็นตัวดีหรือตัวร้ายดีนะก็แล้วแต่ผู้อ่านนะว่าจะคิดว่ามันเป็นคนดีก็ได้หรือคิดว่าคนร้ายก็ได้เจ้าหมอเนี่ยก็เคยไปแกล้งจีโนอยู่ครั้งหนึ่งนะซึ่ง หลังจากที่กูรู้ว่ามึงไปทำจีโนกูนี่มองมึงเป็นตัวละครตัวร้ายเลยนะ ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเจ้าหมอเนี่ยอาจจะสู้กับไนท์แมร์นะ เหตุผลที่มันจะสู้กับไนท์แมร์ก็คงเป็นเพราะ ไอเหตุผลที่ไอเรื่องที่เนี่ยอะไรวะที่แบบมันไปขอร้องให้คอสมาร่วมกลุ่มกับมันเพื่อที่จะไปทำลายชีวิตนั่นเองนะซึ่ง ก็มีความเป็นไปได้ว่าเจ้าหมอเนี่ยอาจจะคิดจะขโมยตำแหน่งของหัวหน้าตัวร้ายสูงสุดของไนท์แมร์นะ มีโอกาสเป็นไปได้นะสำหรับเจ้าเพนแซนเนี่ย เนื่องจากรูปแต่ละรูปที่ผมเห็นมาบางครั้งมันก็ไปใจดีกับตัวละครอื่นแต่ บางครั้งมันก็ไปแบบ ทำตัวโหดร้ายกับไอ้พวก พวกคนที่มันมีพลัง นะซึ่ง ตัวละครแซนที่มีพลังเหมือนแบบเจ้าหมอเนี่ยจะเข้าไปลุกลานนะแต่ตัวไหนที่มันไม่มีพลังเหมือนแบบมันก็ ทำตัวไม่สนใจอ่ะ ก็เป็นเพียงแค่แซนที่เกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์เท่านั้นเองก็ เหมือนแบบเมินมองว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไปหรือแบบใครบางคนที่เป็นแบบตัวละครดีๆหน่อยมันก็ จะเข้าไปหาหน่อยนะฮะก็แบบ เอาเป็นว่าเจ้าหมอเนี่ยมันไม่เจาะจงการฆ่าหรอมั้งก็แตกต่างกับ Nightmare ที่แบบ เมื่อมันอยากทำลายโลกไหนมันก็ให้แบบ Cross หรือ Killer Sans หรือ Murder Sans แบบบุกไปอ่ะซึ่ง Killer Sans Cross Sans หรือแม้แต่ Murder Sans เนี่ยมันเจอโลกไหนมันก็ฆ่าคนในโลกนั้นอยู่แล้วล่ะนะ แต่เจ้าเนี่ย Paint Sans เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบคนที่เลือกที่จะฆ่าคนมั้งคือแบบ โลกไหนสมควรตายมันก็ ควรตายไปได้แล้วนะ เจ้าหมอเนี่ยก็คิดแต่สิ่งที่มันจะทำนะ เอาเป็นว่า ต้องหาข้อมูลและจุดประสงค์ของการฆ่าของเจ้าเนี่ย Paint Sans ให้เจอแล้วนะก็ และลายเส้นที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ นั่นก็คือลายเส้นของดินสอนะฮะรูปแต่ละรูปเนื่องจาก คนวาดเนี่ยเขาวาดเหมือนแบบใช้พีวาดแบบดินสอแล้วก็ใช้วิธีแบบใช้เครื่องสแกนมานะ สำหรับตอนนี้ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการเล่าประวัติตัวละครของ Paint Sans จบจริงๆและหมดแก๊กเรียบร้อย นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่า มันค้างคาใจอยู่นะก็คือ การปลอมตัวของเจ้าไอเนี่ย ของ Paint Sans นั่นเองฮะรู้สึกว่าเมื่อเขานั้นจะเข้าไปหา บุคคลในแบบโลกโน้นโลกนี้เหมือนแบบจะปลอมตัวเป็นเหมือนแบบ จีโนแซนนะจากสภาพเสื้อ นะมันมีอยู่สองเสื้อมันมีอยู่สองแบบอะที่มันแต่งตัวปลอมตัวเข้าไปนะ ตามนี้เลย ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะซึ่ง เอ้ยเราลืมพูดถึงไอ้เรื่องนี้ได้ไงเนี่ย รูปร่างที่ทำไมมันเหมือนแบบมีหมึกลอยออกมาก็อาจจะเป็นเหมือนแบบของเออร์แซนซึ่ง มีความเป็นไปได้นะเพราะแม่งตัวคอน อะไรนะเปเปอร์เจมเนี่ยก็มีหมึกไหลออกมาเหมือนแบบตัวละครของตัวของเปเปอร์เจมอาจจะเป็นหมึกก็ได้นะซึ่ง เจ้าหมอนี่เองก็อาจจะเป็นหมึกเหมือนเปเปอร์เจมก็ได้นี่คือทฤษฎีและความเป็นไปได้นะ ก็มีความคล้ายอยู่แล้วแต่คนจะคิดนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงไปแล้วนะสำหรับการเล่าประวัติตัวละครวันนี้สวัสดีครับ